รถรถนำดันมานี่นะไม่ใช่เอารถนำเข้าเอารถบัสออก
ก็รถบัสเข้ารถนำ
วันนี้เฮดโค้ชสะสมพบประเสริฐดีกรีและก็ชื่อชั้นสะสมมันไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นเยาวชนนะครับ ผู้เล่นหมายเลขห้ากัปตันทีมไอ้หนุ่มอนาคตไกลที่ซึ่งวันนี้สุพรรณบุรีจะเป็นเจ้าบ้านนะครับโอกาสแบบนี้หาได้ไม่ง่ายนะครับนักฟุตบอลทีมชาติทั้งสองทีมหลายๆคนนะครับมาโชว์ฟอร์มมา
เราไม่ลงมาเปลี่ยนอ่ะ
พี่บอลนี่ไงพี่
All the time, right? Yes. And that's three things I need from you guys.
ที่เราต้องการมาจากเรานะครับ
Not only because we are not starting, everybody.
ทุกคนนะครับ
And that is pass through. And that is our own. Nobody start
นี่เป็นบ้านเรานะครับเราก็ต้อง
So from beginning of the game to the end,
จากเริ่มถึงสุดท้ายครับ
we have to let them know we are not here to go.
ทุกเกมมันสำคัญเราเล่นเหมือนนัด ทีม
Everything is very important.
อยากให้พวกเราเต็มที่
Everybody go one hundred percent.
รับยังไงลุกยังไง
Let defend together, attack together.
ทำหน้าที่ของเราให้ดี ที่สุด
Lose the ball and come back. Do everything
ลงไปสู้ให้เต็มที่โอเคไหม
Everybody.
สุพรรณสุพรรณสุพรรณ
Yeah, good luck, man. Yeah. Yeah, good luck. Good luck.
ยก
ในสนามธีรกรภูพงศ์นำนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนาม ผู้มาเยือนกัปตันทีมเป็นกฤษดากาแมน เจ้าบ้านนั้นกัปตันทีม โดยคาราเบ้ ปิดท้ายชลบุรีโดย ลูเบียงซู แล้วก็วิลเลียมเอนริเก้
Okay, come on, guys. Huh? Ready, huh? One, one, one.
สี่สิบห้านาทีแรก ทีม
Or we bring
So close to you right now, it's a force field.
uh, this guy right come here also. They can also change.
ตังของนางสาวมัลลิกาลักนิ่มนะครับที่มาชมฟุตบอลในวันนี้และกระเป๋าของน้องนะครับหล่นลงขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่ช่วยกันสนับสนุนขอบคุณเตะในลีกบ้านเราแล้วก็เคยไป เล่นกับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็เคยพาบี ในสนามเชียร์ลำพูนกองกองเชียร์ที่ทำใจต่อเนื่องในการแข่งขัน ครบเก้าสิบนาทีเบียดจนถึงนาทีสุดท้ายท้ายการของชีวิต สุพรรณบุรีของ ชลบุรี เอฟซี สองประตูต่อหนึ่งนั่นเองครับรักสุพรรณสร้างสุพรรณสนุกกับฟุตบอลสุพรรณ
ขบวนแถวตรงทำความเคารพขอบคุณครับ ยิงพวกคุณยิงวิ่ง แล้วก็ยิงเชียร์ วันนี้เอ็นโซนมาน้อย แล้วก็ยิงเชียร์เพราะเราศรัทธาและรักพวกคุณ